ยังมีมุมเล็กๆ รอเราอยู่ตรงนั้น รอให้เธอกับฉันออกไปค้นไปตามหา มุมนี้ไว้หย่อนใจ เอาไว้นั่งห้อยขา มุมนี้ไว้สบตาแลกหัวใจกันและกัน
ร้อนไม่ได้แดดร้อนก็
มีมุมสวยๆไว้วาดฝันอีกเป็นร้อย
หอบมันเหนื่อยมันก็ครึ่งวันเนี่ยใช้ ทำตั้งแต่เช้าก็
ดังมีดาวมีดอยอีกเป็นล้าน
น้องๆเพลน ก็ปลด
มุมเล็กๆแต่ความรู้สึกมหาศาล
นี่ปลด ก็ให้ได้งานเขาเนี่ย
อยู่ในเมืองไทยบ้านของเรา มุมเล็กๆแต่ความรู้สึกมหาศาล
ก็สนุกที่ได้ไถนาแล้วก็มีความรู้สามารถกลับไปใช้ได้หลายอย่าง
เคยเคยไถนากันไหม
ไม่เคยค่ะ
ฐานที่สองค่ะ เป็นการหว่านข้าวกับ ได้สัมผัสควายครั้งแรกค่ะ ก็ได้รู้ถึงชีวิต คนที่ลำบากนะคะ ที่ทำนาก็ ลำบากมากค่ะ แต่ว่าที่ลงไปวันนี้ก็สนุกค่ะ
ไถ ที่เหลือยังไม่ต้องลงตามและพยายามเดินตามคันไถให้ทัน ทุกคนต้องได้จับคันไถนะ ต้องได้ไถทุกคน ได้หว่านทุกคนนะคะ อ่า แล้วเดี๋ยว ตอนนี้ให้น้องๆน่ะ เตรียมตัวคือถอดรองเท้าถุงเท้าก่อน จ้า แล้วเดี๋ยว
มาครั้งแรกจะเป็นเป็นคลองค่ะไม่เป็นนาเป็นที่ป่ารก แล้วเขาจะมามาขุดทำเป็นนาเองหัวนานี่จะไม่มีเขาจะมายกขึ้นเองอ่ะยกหัวนาขึ้นเป็นคันเอง ครั้งแรกปลูกผักปลูกถั่วปลูกแตงอะไรเงี้ยค่ะครั้งแรกเลย ปลูกผักปลูกแตงปลูก แล้วก็ค่อยมาปลูกมัน มาเป็นป่าแล้วมาหักป่ามามาตัดต้นไม้ใหญ่ออกอะไรเงี้ยมาเป็นตอเงี้ยเขาก็จะมา เป็นต้นไม้ใหญ่ๆมะม่วงป่าอะไรเงี้ยสบากอะไรเงี้ย ใช้ไฟฮะใช้ขุด จอบขุดใช้ไฟ ต่อมาก็ใช้ไฟตอนแรกก็ใช้จอบขุด ใช้เนี่ยใช้จอบมาเลยคะนาเนี่ยใช้จอบยกไม่ได้ใช้ไฟใช้จอบ จอบขุด จอบฉุดยกเป็นคันคันขึ้นมาแล้วเรามีไฟทีหลัง ครั้งแรกก็ตอนแรกก็ยังไม่มีหนองหนองยังเล็กอยู่เขาก็มามาขุดหนองเพิ่มให้หนองนี้ให้เป็นหนองใหญ่ขึ้นมา แล้วก็มีต้นไม้แถวคะนากอไผ่เขาก็เอาแมคโครมาขุดกอไผ่ออกให้ขยายหน้าให้กว้างไปนิดหน่อย
ยังมีมุมเล็กๆรอเราอยู่ตรงนั้นรอให้เธอกับฉันออกไปค้นไปตามหามุมนี้ไว้หย่อนใจเอาไว้นั่งห้อยขามุมนี้ไว้สบตาแลกหัวใจกันและกันมีมุมสวยสวยไว้วาดฝันอีกเป็นร้อยมีเดือนมีดาวมีดอยอีกเป็นล้านมุมเล็กๆแต่ความรู้สึกมหาศาลอยู่ในเมืองไทยบ้านของเรามุมเล็กๆแต่ความรู้สึกมหาศาล
ข้าวเป็นปลายข้าวเป็นข้าวเนี่ยมันจะมีระบบของมันหลายๆอย่างนะครับจนถึงกระบวนการเสร็จเรียบร้อยถึงเราจะรับประทานได้นะครับเด็กเรียนหนังสือนะครับเราเป็นแชมป์ในการส่งข้าวนะครับต้นทุนเราสูงเราจะไปแข่งค้าตลาดต่างเขาก็ไปซื้อเราพอไปซื้อเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เสียดุลการค้านะครับทางไปทางอ่าภาคอีสานลงไปแวะปั๊มปั๊มหนึ่ง
ในอดีต แต่ปัจจุบันนี้อาจจะมีความสำคัญน้อย แต่เราก็ควรนะคะว่าที่โบราณเขาว่ากลิ่นโคลนสาบควายนั้น
นะครับเรียนท่านนายกในส่วนของการจัดการสาธารณูปโภคนะครับเขาเองได้มีการคิดว่าเอ๊ะทำยังไงบ้างกับกิจกรรมตรงนี้บ้างแล้วก็เป็นอันหนึ่งที่ให้น้องๆในโรงเรียนเนี่ยได้มาดูตรงนี้ด้วยนะครับรวมถึงเราเองด้วยนะครับเองผมเองก็รู้สึกดีจริงๆนะที่เอ๊ะวันนี้เราก็ได้มาในในส่วนตรงนี้เพราะปกติเราเองมีการร่วมนะแต่ผมเองเนี่ยไม่เคยได้ได้มาร่วมตรงนี้นะครับเราได้เรียนแล้วก็ทางเราเองได้เรียนรู้ด้วยนะครับจากวันนี้ที่เราได้เรียนรู้กันนะครับขอบคุณครับ
ชาวนาในอนาคตที่น่ารักทุกท่านนะครับ ก็รู้สึกนะครับผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาร่วมกิจการนะครับ โครงการ ยั่งยืนปลอดภัยใส่ใจชุมชน โดยมีกลุ่มบริษัท Dow เคมิคอลประเทศไทยนะครับ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลสำนักท้อนและก็ผู้ ครองท้องที่นะครับ ซึ่งโครงงานนี้ผมก็ คิดว่าเป็นโครงงานที่ดีนะครับ แม้น้องๆหนูๆจะไม่ใช่ชาวนา แต่ทุกวันนี้เราบริโภคข้าว กินข้าวกันทุกวัน การที่จะผลิตข้าวมาเนี่ย เรามาอย่างไรกระบวนการมาอย่างไรนะครับ แล้วก็ ประเทศไทยนะครับ เมื่อ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี หรือ ห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ย ทุกครอบครัวมีอาชีพทำนาหมด นะครับ อันนี้การใช้สัตว์พาหนะ อนาคตก็ไม่แน่นะครับ ต่อไปจะเกิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างล่มสลายหมดใช้ไม่ได้ เราก็คง ซื้ออะไรไม่ได้ เราก็ต้องกลับมาทำนากินกัน ขณะขณะนั้นอาจจะไม่มีควายให้เรา เทียมหรือไอ้คนลาก อันนี้มีจริงๆนะครับ หลายประเทศนะครับ ใช้คนลากไถ นะครับ อันเนี้ยมันเป็นวิถีชีวิตของพวกเรา เป็นวิถีชีวิตพื้นฐาน ถึงเอ่ออันเนี้ยเอ่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถึงเน้นนักเน้นหนาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ไปซื้อที่ไหนก็ซื้อไม่ได้เนี่ย น้องจะทำไง นะครับ ก็ต้องมาทำนากันเอง นะครับ มาทำนากันเอง มาปลูกผักกันเอง ปลูกกล้วยกันเอง ปลูกอะไรกันเอง ใช่ไหมสมัยก่อนนะก็มีกระบวนการ มันเป็นอาชีพหลากหลายนะครับ ทุกคนอาจจะมีอาชีพทำนา ทุกคนอาจทำสวนทำไร่ แล้วก็แลกเปลี่ยนกันไป ครับ ก็นี่ก็ก็เป็นเงาของคนไทยเนี่ย เป็นอย่างไรด้วย น้องๆอาจจะไม่รู้นะครับ ว่ารากเหง้าของคนไทยเนี่ยคือ มีทำนา ผมก็ทำเป็นนะครับ ไม่ใช่ว่านายอำเภอทำนาไม่เป็น ก็รู้ไม่ได้โม้ นะครับ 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 ก็เคยทำเหมือนกัน เคยทันเหตุการณ์สมัยก่อน แต่ถามผู้ใหญ่หมู่ที่แปดแล้วทำนาเป็นเปล่าบอกทำไม่เป็นแล้ว นี่รุ่นรุ่นรุ่นใหม่แล้วครับ ทางบริษัทดาวเคมิคอลนะครับ แล้วก็น้องๆหนูๆที่ได้มาเรียนรู้เปิดโครงการ ยั่งยืนปลอดภัยใส่ใจชุมชน นะครับ แล้วก็ตามไปด้วย โครงการเรียนรู้วัฒนธรรมข้าวไทย
ครับสำหรับอำเภอบ้านฉาง ก็ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำมาให้ พี่น้องประชาชนได้มาปรับใช้ในวิถีชีวิต ซึ่งทางอำเภอบ้านฉางก็ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยการบริหารส่วนตำบลสำนักท้อนได้จัดกิจกรรม เศรษฐกิจพอเพียงนะครับวันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งเราได้ส่งเสริมนะครับโครงการเรียนรู้ วัฒนธรรมข้าวไทย นะครับเพื่อให้ เยาวชนนะครับได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนไทยในการประกอบอาชีพทำนานะครับวันนี้ก็น้องๆหนูๆจาก โรงเรียนต่างๆก็ร่วมกับ ผู้ปกครองท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้มาร่วมกัน เรียนรู้นะครับเรื่องของการทำนาซึ่งเป็นวิถีชีวิตของคนไทย
โอเคแล้วยังไงนะครับคุณยาย
ก็ได้หยิบสบายก็
อย่างนี้ใช่ไหมกดลงลึกไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ลึก
ข้อหนึ่ง
ประมาณ โอ้ยได้ได้ได้แต่แบบนี้ได้ เราไม่อดตายแล้ว
นี่ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในเชิงเกษตรนะครับ ในการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ อันนี้ก็เป็นภารกิจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลสำนักท้อนก็ได้จัดกิจกรรมเช่นนี้มาต่อเนื่องอย่างทุกปีนะครับ ในการส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนได้เรียนรู้นะครับตามหลัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตจริง
ยังมีรองเท้าบูทอยู่นะ ใช่ไหมแต่นี่ไม่ได้ลืมมา
เนี่ยข้อแล้วเนี่ย
หมดเลยเนี่ยห้านิ้วอ่ะ
ปิดว่ะ
อย่างนี้ป่ะใช่ค่ะ ไม่หมดก็ไม่หมดแต่เลอะหมดแล้ว
มายืนโชว์เดี๋ยว กาว นี่เป็นสัญญาประชาคมแล้วนะ
ตัวตัวยังเล็กๆอยู่ ระยะห่างได้ไหมครับ ผมคืบย้ายแล้วกันบ้าง คือผมไม่อยากว่ะ เราไปไถนะเราไปไถนะ
เทียม มานายก โลกจะไปเลอะมาเลอะซะหน่อยก่อน
บ้านป้าสมัยก่อนเป็นเด็กเคยไปเกี่ยวข้าวครับ
นักวิชาการเกษตรค่ะ
เราสามารถใช้น้ำเชื้อตัวเนี้ย ผสมน้ำแล้วก็ราดใช้ได้ มาเฟือง มาเฟืองมาปิงอะไรพวกนี้ ใช้กากน้ำตาลน้ำตาลทรายก็ได้ น้ำตาลอ้อยน้ำตาลแดงอันนี้ก็ส่วนก็ หนึ่งลิตรอินทรีย์ พอดอหนึ่ง ให้พอดอสอง ส่วนใหญ่ถ้าถ้า
เดี๋ยวเรามา ตำข้าวด้วยมือก่อนเลยค่ะ เชิญค่ะมาค่ะ
เสนอโครงงานด้วยให้น้องๆไออุปกรณ์ตัวเนี้ยเราเรียกว่าอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นครกตำจ้า เอาลงเอาเอา
ตรงไหน
เอาลงในนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปริมาณของข้าวมันจะเป็นไหม
อ่ะ วางค่ะ เออค่ะ เพราะว่าถ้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 าเราลงเยอะตำก็โขกไปเรื่อยอย่างนั้นนะคะ
เอาเปลือกกระเทาะให้แม่
ใช่ใช้แรงเคาะเปลือกให้ข้าวออกมาค่ะ นะข้าวอะไรลูกลองทายสิข้าวอะไร
ข้าวข้าวแตก
ข้าวอะไรนะคะ
ข้าวแตกวะมันแตกจำนะจำนะจำนะเดี๋ยวเราช่วยกันจำนะข้าวซ้อมมือ
นะคะ นะคะข้าวมือนะคะนะคะ
ซ้อมมือ
อันนี้คือตำด้วยมือ ลองดูนะคะลองลองใครไม่ลองไปลองนะคะ นะประสบการณ์นะคะ ข้างล่างข้างบน
เหยียบไว้นะลูก
เหยียบไว้
เหยียบไว้เหยียบไว้เหยียบไว้
หนูว่ามือ หายใจไม่ทัน ถามว่าทำเป็นไหมไม่เป็น
เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะพาเข้าไปในสวนทั้ง พืชผักสวนครัวทั่วๆไปพริกนะคะใบมะกรูดอะไรพวกนี้สามารถมาปลูกที่นี่ได้ด้วยเหรอ
สวัสดีครับ
ตอนแรกเขาพูดอยู่ไม่ ไข่นู่นนะคะอ่าใช่
ไหน ต้นอย่างใหญ่เลยไง
เป็นยังไง
ไร่มันแต่ถ้าเป็นเนี้ยจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับวิถีชุมชนนิดนึงปลูกแบบผสมผสานแยกกันชัดเจนนะคะ เพื่อหนึ่งก็คือเพื่อการรองรับการมาศึกษาดูงานด้วยนะคะแล้วก็อย่างพันธุ์มันที่เราปลูกเนี้ยค่ะส่วนใหญ่ถ้าในในในพื้นที่เราจะนิยมเป็นพันธุ์ห้วยบง
ยังมีมุมเล็กๆรอเราอยู่ตรงนั้นรอให้เธอกับฉันออกไปค้นไปตามหามุมนี้ไว้หย่อนใจเอาไว้นั่งห้อยขา
ทำไมมันที่บ้านหนูก้านสีแดง
มุมนี้ไว้สบตาแลกหัวใจกันและกัน มีมุมสวยสวยไว้วาดฝันอีกเป็นร้อยมีเดือนมีดาวมีดอยอีกเป็นล้าน มุมเล็กๆแต่ความรู้สึกมหาศาล อยู่ในเมืองไทยบ้านของเรา มุมเล็กๆแต่ความรู้สึกมหาศาล
ทุกมุมในเมืองไทยยังไงก็คิดถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย